ความลับของการลักทรัพย์ที่ห้างสรรพสินค้า คนร้ายก่อเหตุดังสมุทรปราการ ความลับของการลักทรัพย์ที่ห้างสรรพสินค้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าตกใจอยู่เบื้องหลังมาตามเราไปตรวจสอบกัน วันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้าในตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเกิดเหตุการลักทรัพย์ที่ร้านทองภายในห้าง ซึ่งได้รับการรายงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการก่อเหตุของคนร้ายเขาไม่ใช่การยิงปืนหรือการบุกเข้าไปโดยตรงแต่เขาปาระเบิดเพื่อดึงดูดความสนใจ เขาปาระเบิดในห้างแล้ววิ่งเข้าไปที่ร้านทองกระโดดข้ามเคาน์เตอร์และกวาดสร้อยทองคำไป สิบสอง เส้นมูลค่าประมาณ หนึ่ง ล้านบาท นี่เป็นเทคนิคที่น่าสนใจที่คนร้ายใช้เพื่อสร้างความสับสนและผิดหวังให้กับผู้คนที่อยู่ในห้าง และนี่คือส่วนที่น่าตกใจจากการสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชายคนเดียวมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์แต่ไม่มีลูกคาดว่าเขาอาจจะไม่ได้กระทำการลักทรัพย์ครั้งแรกอาจมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะเปิดเผยในอนาคต ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจ คนร้ายสวมเสื้อขาวแขนสั้นกางเกงเทาหมวกไอ้โม่งสีดำและรองเท้าสีเทาขาว เขาใช้วิธีการกระโดดข้ามตู้เพื่อเข้าไปยังตู้ทองซึ่งเป็นเทคนิคที่น่าสนใจ จากการตรวจสอบลายนิ้วมือและหลักฐานจะช่วยให้การสืบสวนเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือส่วนที่สร้างความโกรธของผู้คน มีความเห็นว่าการป้องกันร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าอาจไม่เพียงพอควรมีมาตรการป้องกันที่ดียิ่งขึ้นเพื่อป้องกันการก่อเหตุในอนาคตคุณคิดว่าเช่นไร มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิธีการก่อเหตุของคนร้าย อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น